ก็ระหว่างทางไปก็จะมีเศษซากรถถัง จากพวกสงครามนะครับ ให้เราได้ดูกัน อันนี้ก็อยู่ในบ้านเขา ก็น่าจะเป็นรถถังโซเวียตเหมือนตามพวกเอ่อ ที่อยู่ภูกูดนะฮะ น่าจะคันเดียวกันละมั้งเนี่ย รถถังโซเวียต ของเวียดนามครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนโฮจิมินห์เทรล ก็ลำเลียง ทั้งคนทั้งยุทโธปกรณ์ลงไปที่เวียดนามใต้ฮะ ก็เละคว่ำอยู่มั้งเนี่ย อ๋อไม่ไม่ได้คว่ำ นี่ล้อสายพานข้างล่างเอาหาย ไปชั่งกิโลแล้วมั้งฮะ เหล็กนะ อือหือโป๊ก นี่รอยเชื่อมยังมีอยู่เลยฮะ อู้อันนี้ฝาถัง โอ้ รถอยู่ข้างบนนะฮะฝาถังอยู่นี่แสดงว่าโดนระเบิดแล้วก็ ปลิวมาลงมาตรงนี้ ไม่ได้เคลื่อนย้ายเลยนะฮะ